อภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาทักทายใน stream สดนะครับนะคุณครูไม่ได้ตอบแชทนะครับนะเพราะว่าคุณครูไม่สามารถมองเห็น คอมเมนต์ได้นะครับนะ โอเคครับ มาเรียนกันต่อในหน้าที่ 15 ของ Workbook ป .3 นะครับ ของหนังสือที่ชื่อว่า New Say Hello 3 นะครับ เล่มที่ 3 มาดูคำสั่งครับคำสั่งบอกว่า write คำเดียวนะครับ ก็แปลว่าเขียนหรือจงเขียน เขียนอะไรครับ fill ให้เติมนะครับ เขียนก็คือวงเล็บเติม fill in ก็เติมลงไปในอะไรครับ ใน David's letter ขีด apostrophe s อย่างนี้นะครับ แปลว่าเป็นของนะ นี่เป็น apostrophe s นะครับ ไม่ใช่ตัวย่อของ is นะ ก็แปลมาจากหลัง letter ในที่นี้แปลว่าจดหมายนะครับ จดหมายของเดวิด ก็ให้เขียนหรือให้เติม นะครับ จดหมายของเดวิดคือเติมข้อความในจดหมายให้ถูกต้องนั่นเองนะครับนะ เดวิดนะครับชอบนะครับ เดวิดชอบกับเดวิดไม่ชอบ ว่าเดวิดชอบหรือไม่ชอบวิชาอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูตามภาพนะครับ แล้วก็มาเขียนเติมลงไปข้างล่างนี้ จดหมายที่เดวิดเขียนนะครับ เขียนถึงปีเตอร์นะครับ ก็ขึ้นหัวจดหมายว่า Dear Peter นะครับ ก็แปลว่าปีเตอร์ที่รัก เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูคำแปลด้านล่างนะครับนะ เอาเป็นว่าเติมก่อน เดี๋ยวคุณครูทำให้เห็นชัดเจนนะครับนะ ว่าเดวิด like ชอบกับไม่ชอบนะครับนะ เพราะฉะนั้นเดวิดชอบวิชาอะไรครับ มีโน้ตดนตรีอย่างนี้ ก็วิชา music นะครับ แล้วก็วิชาที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ ABC อยู่หน้าปกนะครับนะ ABC อาจจะไม่ค่อยชัด ก็เป็นวิชา English นะครับ ภาษาอังกฤษ ส่วนวิชาที่ไม่ชอบนะครับ I don't like ไม่ชอบ มีพู่กันอยู่ก็วิชา Art วิชาศิลปะ และวิชาบวกลบคูณหารนะครับ หมายเลข 3 อยู่ก็คือวิชา Math นะครับ ทีนี้ มาดูคำแปลกันนะครับ ตรงนี้เข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะเลื่อนให้มาดูคำแปลกันด้านล่างนะครับ เอาเป็นว่าเดวิดเขียนจดหมายถึงปีเตอร์นะครับ ขึ้นหัวจดหมายว่า Dear Peter ก็ปีเตอร์ที่รัก หรือว่าปีเตอร์เพื่อนรักนะครับนะI like music and English ฉันชอบวิชาดนตรีและวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ฉันชอบวิชาดนตรีและวิชาภาษาอังกฤษ I don't like art and math ฉันไม่ชอบหรือผมไม่ชอบนะครับ วิชาศิลปะและวิชาคณิตศาสตร์นะครับ Please นะครับแปลว่าโปรดแปลว่ากรุณา send แปลว่าส่งนะครับ โปรดส่ง Send me an English book ก็คือให้ส่งหนังสือวิชาภาษาอังกฤษนะครับ มาให้ฉันพร้อมกับหนังสือวิชาดนตรี ทีนี้สองวิชาที่ชอบเนี่ยคือดนตรีกับภาษาอังกฤษเนี่ยนักเรียนจะเอาวิชาไหนมาตอบข้างหน้าวิชาไหนไปตอบข้างหลังให้ดู A กับ N นะครับนะ เพราะฉะนั้นนำหน้าด้วย and ก็ต้องใส่วิชาภาษาอังกฤษขึ้นก่อนนะครับนะเพราะขึ้นต้นด้วยเสียงสระ แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย a นะครับ ก็ใส่วิชาดนตรีเข้าไปนะครับ อย่านำวิชาดนตรีมาใส่ตรงนี้นะครับ ผิดทันทีนะ ถึงแม้ว่าเดวิดจะชอบวิชาดนตรีกับวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเอาอังกฤษใส่ก่อนนะครับนะ เพราะนำหน้าด้วย and โอเค ตามนี้เข้าใจนะครับ และโปรดส่งหนังสือวิชาภาษาอังกฤษและวิชาดนตรีนะครับ มาให้ผมด้วยนะครับ นะ send me ในที่นี้หมายถึงว่า send to me นั่นเอง แต่ว่าเขาแต่งเป็นประโยคอย่างนี้ก็ send me ไม่ต้องใส่ to นะครับนะ แต่ถ้า please send an English book and a music book to me อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาใส่ to me ไว้ด้านหลัง แต่ send me อย่างนี้ก็ได้นะครับนะภาษาอังกฤษใช้ได้ 2 แบบ แล้วก็ลงท้ายว่า thank you นะครับ ขอบคุณมากๆ love ลงท้ายนะครับ ด้วยรัก จากเดวิดนะครับ โอเคนะ คุณครูก็จะแปลให้เร็วนิดหนึ่ง โอเคครับนะถ้านักเรียนฟังหลาย ๆ รอบนะครับ ดูให้อย่างละเอียดนะครับ ค่อยๆฟังไปทีละคำศัพท์ ก็จะเข้าใจละเอียดนะครับผม คุณครูไม่นานก็ขอจบหน้า 15 เท่านี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่หน้าที่ 16 ครับ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.